โรงเรือนนี้เป็นนางรมเทานะคะ หรือนางรมดำนะคะ ทุกคนก็เก็บ หน้าที่2ไปหมดละนะคะ นี่ก็น่าจะเป็น ชุดที่3นะคะ ที่เริ่มจะมานะคะ ช่วงนี้ที่อื่นเป็นยังไงบ้างคะอุณหภูมิแต่ที่ภาคเหนือของเรา สูงสุดถึง 44 องศาเลยนะคะ ซึ่งเป็นอุปสรรคกับคนเพาะเห็ดมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ เป็น หน้าร้อนที่แบบร้อนจัดนะคะ ก็ ส่วนตลาดนะคะ เห็ด ขาดตลาดนะคะ เห็ดนางฟ้านางรมขาดตลาดนะคะ ก็พยายามที่จะ ทำความเย็นให้โรงเรือนเห็ดนะคะ น้องเขาก็ออกช้าเหลือเกินนะคะ สังเกตว่าเวลาน้องเขาออกนะคะ มันจะออกแบบ ดอกเขาจะแห้งแบบนี้เลยนะคะ ทั้งๆที่เรารดน้ำแทบทุกชั่วโมงนะคะ ทุกชั่วโมงเลยนะคะ ส่วนก้อนที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เปิดดอก ตรงนี้เป็นก้อนที่ เชื้อเต็มตั้งแต่วันที่ 12 เมษาที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่28 นะคะ น้องเขายังไม่ออกมาเลยนะคะ ก็ถือว่าอากาศร้อนจัดมากๆเลยนะคะ เราก็ได้แต่ ใช้วิธีกระตุ้นด้วยการใช้ความชื้นนะคะ ใช้น้ำลดเยอะๆนะคะ ก้อนนี้ก็เริ่มจะออกดอกมาแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวคงได้เปิดดอก ให้หมดเลยนะคะ มีทั้งก้อนที่เปิดแล้วกับไม่ได้เปิด จังหวัดอื่นเป็นยังไงบ้างคะ ความร้อน ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นปัญหากับคนเพาะเห็ดเหลือเกิน นี่นะคะ หน้าแรกเก็บไปหมดแล้วนะคะ หน้าแรกเก็บไปหมดแล้ว แต่ก็ยังออกมาไม่หมดนะคะ จะมีอยู่บางก้อน ที่กำลังออกมา นี่นะคะ ออกมาแล้วแห้งแบบนี้เลย ช่วงนี้ถ้าใครมีดอกเห็ดขายนะคะ ถือว่าได้ราคาดีเลยนะคะ แถวลำพูนนี่ก็ ประมาณ กิโลกรัมละ 80 นะคะ ถึง 100 เลยนะคะ ถึง 100 เลย ก้อนตรงนี้ก็เริ่มออกดอกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น ก้อนเชื้อวันที่ 12 เมษาที่ผ่านมาเหมือนกัน นะคะ แต่มันจะมีบางก้อนที่ยัง เชื้อเขายังไม่เต็มนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็เลยต้องเอาลงมาโรงเรือนนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เชื้อเขาเดินเร็วๆนะคะ นี่นะคะ ตอนแรกเชื้อน็อกไปแล้วนะคะ เดินถึงแค่ครึ่งก้อนนะคะ พอเราเอาลงมาโรงเรือนแล้วก็รดน้ำหลังก้อนนะคะ สังเกตว่าเส้นใยเขาก็เดินมาอีกเยอะเลยนะคะ ก้อนนี้ก็รอให้เขาเต็มก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิด ตอนนี้ก็ทำได้แต่รดน้ำทุกๆชั่วโมงนะคะ ทุกๆ1ชั่วโมงนะคะ เราจะรดหลังโรงเรือนด้วยนะคะ รดให้ทั่วแบบนี้นะคะ ให้น้ำเขาเกาะตรงสแลนนะคะทุกคน นี่นะคะ มีพี่ๆน้องๆท่านไหนทำแบบนี้หรือเปล่าคะเวลารดน้ำนะคะ เราต้องรดให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ รดพื้นก็รดเยอะๆนะคะ รดพื้นรดข้างโรงรดหลังคานะคะ มันจะมีโรงนี้อีกหนึ่งโรงนะคะ อันนี้ก็เป็นก้อนเชื้อวันที่ 17โอ้ยเดี๋ยวก้อนเชื้อวันที่10นี่ก็เป็นก้อนเชื้อวันที่17นะคะ เต็มตั้งแต่วันที่17แต่ความเป็นจริงเชื้อไม่เดินไม่เต็ม 100% นะคะ เราก็เอาลงมาโรงเรือนแบบนี้เพื่อกระตุ้นให้เส้นใยเดินเต็มนะคะ แล้วก็จะได้เปิดดอกสักทีนะคะ นี่ก็ก้อนเต็มละค่ะ แต่ดอกมาช้าเหลือเกิน เต็มละ นี่ก็รอเปิดดอกนะคะ รดน้ำทุกๆ1ชั่วโมงเลยนะคะ ช่วงนี้ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนจัดแบบไม่ไหวเลยนะคะ ขนาดคนยังอยู่แทบไม่ได้ แล้วเห็ดที่อุณหภูมิชอบอุณหภูมิต่ำกว่านี้นะคะ จะอยู่ได้ยังไงนะคะ เราก็ต้องมีวิธีดูแล เอาใจใส่ของเขานะคะ เยอะๆเลยนะคะ